อยากจะบอกว่าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะเวลาของเราจะมาเองนะคะ การเดินช้าๆไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะคะ แต่เป็นโอกาสให้เราเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัวค่ะ ซึมซับความสุขและเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ เราได้เข้าใจว่าใจของเราก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมคะ ต้องค่อยๆซ่อมแซมตกแต่งและให้เวลากับตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่ยิ้มให้กับตัวเอง หรือบอกว่าโอเค ฉันโอเคแล้วนะ นั่นคือการสร้างบ้านให้แข็งแรงและอบอุ่นค่ะ
อยาก
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจฟูไปกับแจ็ค PODCAST นะคะ วันนี้ทุกคนกำลังถูกโอบกอดด้วยเสียงของลูกสาวของคนคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแจ็คนั่นเองค่ะ แจ็คก็เพิ่งได้เปลี่ยน ชื่อ ใน YouTube ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เพจด้วยนะคะ ก็กำลังหาชื่อที่กำลังเหมาะกับตัวเองดูอะค่ะทุกคนก็เลยรู้สึกว่า ใจฟูไปกับแจ็คน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ อยากให้ชื่อนี้อยู่กับแจ็คไปนานๆเหมือนกัน แบบอยู่ไปเลย แล้วก็ขอให้พอดแคสต์ของแจ็คแบบ ไปเป็นกำลังใจให้กับ คนที่เข้ามารับฟังนะคะ จะได้ไปใจฟูเหมือนไปพร้อมๆกับแจ็คเนาะ <laughs> แค่เริ่มต้นมาก็พูดแบบ ไม่ได้ smooth เลยนะคะ ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเสียงอาจจะดู ฟังไม่ได้เพลิดเพลินนะคะ ก็จะคุยแบบสไตล์ของแจ็คเนาะ คุยไปหัวเราะไปนะคะ วันนี้แจ็คมีเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ใจฟูมากๆเหมือนเดิมนะคะ มาชวนคุยในหัวข้อเรื่องทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ เคยเป็นไหมคะ เวลามองรอบตัวเราอะ เราจะเห็น คนในโซเชียลหรือเพื่อนของเรา หรือใครก็ตามที่อัปเดตใน TikTok อะไรเงี้ย เอ้ย เขาดูมีชีวิตที่ดีจัง แฮปปี้จัง บางคนคือแต่งงาน มีลูกแล้ว เรียนจบแล้ว ส่วนเราทำไมยังไม่ได้แบบ move on ไปไหนเลย ยังไม่ประสบความสำเร็จในจุดๆนี้เลยนะคะ แล้วก็สงสัยว่า เนี่ย เรากำลังช้าไปหรือเปล่านะ ชอบอย่างนี้จังเลย ขอโทษนะคะ <laughs> อาจจะเป็นสไตล์ของแจ็คไปแล้วแหละเนาะ แจ็คก็จะบอกว่าแจ็คเคยเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ บางวันก็อาจจะถ่ายไปแล้วอยากจะกรี๊ดใส่มือถือ หยอกนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าบางทีอะ เราก็ยังเผลอไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นในโซเชียลเช่นกันค่ะ อย่างเช่นตัวแจ็คอย่างเงี้ย บางทีก็มีเผลอหลุดนะคะ ที่ไปเปรียบเทียบว่า โอ้ เราไม่เก่ง หรือว่าเราไม่ดีพอหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะคะ เราสามารถ เป็นได้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องแบบซีเรียสนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเปรียบเทียบกับตัวเอง กับคนอื่นสิในโซเชียลนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า มันหนักอึ้งใจใช่ไหมล่ะ ทำไมคนอื่นดูไปข้างหน้าหมดแล้วอะ เรายังทำอะไรไม่ได้สักที แต่จริงๆแล้วนะคะ แจ็คเพิ่งอ่านหนังสือ ไป1เล่ม อ๋อ ไม่ใช่สิ แจ็คอ่านหนังสือเล่มเนี้ยมา1ปีแล้วแหละ ชื่อว่าหนังสือทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ แจ็คก็เลยได้ ขึ้นหัวข้อของพอดแคสต์นี้แล้วกันว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่ง หนังสือเล่มเนี้ยแจ็คไปเจอในช่วงที่ใจแจ็คค่อนข้างที่จะบอบช้ำ เจอเรื่องที่มันแบดเดย์อะค่ะ แจ็ครู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นของคุณวินนี่เขียนนะคะ ลองเนี่ยค่ะ หนังสือเล่มนี้อยากแนะนำเหมือนกัน แจ็คเคยทำพอดแคสต์ EP ก่อนปีนั้นอะ ปีที่แล้วแหละ ลงแหละว่าแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะดี ซึ่งบอกทุกๆอย่างลงในนี้นะคะ คือเขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า ความแตกต่างของชีวิตเนี่ย เรามีจังหวะที่ไม่ได้เหมือนใครอะค่ะ อยากแบบเขาก็เป็นหนังสือที่แบบปลอบใจเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แจ็คก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้มา แล้วมาทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งในคอนเทนต์สารบัญนะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่จังหวะที่เหมาะสมกับความสำเร็จ
ของ
ซึ่งรวมไปถึง part ของความรักด้วย เป็นการที่เราไม่ได้สมหวังกับความรักด้วยนะคะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับ เด็กที่จบใหม่หรือใครที่ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วเป็นหนังสือที่อยู่เป็นเพื่อนแจ็คมานาน แล้วก็เป็นเล่มโปรดของแจ็คมาตลอดเลยค่ะ ในหนังสือนะคะได้เขียนไว้ว่าไม่ผิดเลยที่เราจะรู้สึกแบบนั้นค่ะ แต่จงเชื่อเถอะว่าทุกคนนะจะมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสำเร็จเร็วเหมือนคนอื่นค่ะ ชีวิตก็เหมือนเพลงแต่ละท่อน บางท่อนเร็วกระฉับกระเฉง บางท่อนช้าให้เราได้พักหายใจ บางท่อนเงียบ ให้เราได้อยู่กับตัวเองค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า เวลาที่เราเดินช้าๆ เราอาจเห็นสิ่งเล็กๆนะคะ ที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น ลองจินตนาการสิ เราเคยมีมุมมองที่แบบ เคยมองสิ่งเล็กๆไหมคะ บางสิ่งคือในงานงานเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นในสิ่งที่เรามองเห็น บางคนอยากให้งานประสบความสำเร็จแล้วจะจบไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ในงานบางงานอาจจะทำให้เราอมยิ้มในระหว่างการเดินทางของ เราทำงานได้นะคะ อย่างเช่นแจ็คเป็น นักศึกษาฝึกสอนนะคะ ตอนปีที่แล้ว แจ็ครู้สึกว่าในงานนั้นน่ะ แต่ละอย่างที่แจ็คสอนเด็กนักเรียนนะคะ แจ็คสอนเด็กบวกเลขไป แล้วก็ยังจะมีเด็กนักเรียนของเราที่บางคนที่ช้าไปกว่าเพื่อน แต่เรา ก็หยิบ ตรงนั้นมาพัฒนาตัวเองและพัฒนาเด็ก และอยากเห็นเด็กของเราหรือนักเรียนหรือลูกๆของเรามีความสุข แล้วสิ่งที่เราได้กลับมานะคะ คือโอบกอดเล็กๆน้อยๆจากเด็กนักเรียนหรือลูกศิษย์ของเรานั่นเอง เนี่ยค่ะ คืออยากให้มองสิ่งเล็กๆน้อยๆ ถึงณตอนนั้นงานเราจะยากแค่ไหน แจ็คก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก และหาสิ่งเล็กๆจากงานนั้น ต่อให้จะแบบงานของแจ็คแบบร้อนแค่ไหน อย่างเช่นงานที่บ้านแจ็คอะ ความมันร้อนมาก ทำงานกลางแดดกลางป่าเนาะ แล้วทีนี้เราเป็นคนที่ชอบดูแลผิวมากสมัยก่อน พอเรากลับมาอยู่บ้านเรารู้สึกว่า โอ้ เราต้องเจอแดด เราต้องเจอฝุ่น เพราะงานของแจ็คอยู่กับฝุ่นกับน้ำ อยู่กลางแดด อยู่กลางป่า คือแต่อย่างน้อยวันนั้นเราได้ขับรถไปแล้วเราเห็นงานที่บ้านของแจ็คจะทำให้แจ็คเห็นโลกกว้าง เราจะเห็นคนที่เขาไม่ได้มีความสุขเท่าเรา เรายังมีรถขับ เรามีข้าวทาน เรามีบ้านหลังใหญ่ มีเตียงนอนใหญ่ๆไว้ให้เราได้กลับมานอน เรารู้สึกว่าเราโชคดีกว่าหลายๆคน เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งเล็กๆที่คนอื่นเขามองข้าม แต่แจ็ครู้สึกว่าแจ็คก็ได้อยู่กับธรรมชาตินะ แจ็คได้อยู่กับเด็กนักเรียน เรารู้สึกว่านี่เราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นข้อดีของเราที่เราชอบมองอะไรก็ได้ในนั้นน่ะ ที่คนอื่นเขาอาจมองข้ามแต่เราสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ นั่นแหละค่ะ เขาเลยบอกว่าเห็นดอกไม้ที่บานเฉพาะฤดู แบบนี้ไหม <laughs> เห็นรอยยิ้มเล็กๆของใครบางคนก็ได้ค่ะ อย่างที่แจ็คได้เล่าให้ฟัง หรือแม้แต่ความสำเร็จของตัวเอง หรือแม้แต่โอบกอดที่เด็กนักเรียนได้โอบกอดเรา และขอบคุณเรากอดเราหลังที่เลิกเรียนไป นั่นแหละค่ะ แค่นั้นเลย สิ่งที่แบบได้หยิบมาพูดนะคะ บางทีการเดินช้าๆก็เหมือนกับว่าเราได้เล่นซ่อนแอบกับชีวิตของตัวเอง บางวันก็เดินเร็วก็เหนื่อยนะคะ แต่เดินช้าแล้วเราจะเห็นสิ่งรอบๆมากขึ้น เห็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจฟูมากขึ้นนะคะ อย่าลืมว่าการเดินช้าไม่ได้แปลว่าทำให้เราล้มเหลวนะคะ คือประโยคนี้อาจจะบอกว่าเหมือนแจ็คอะเริ่มมาเรียนครูในวัยอายุ 25 เริ่มช้าไหม อาจจะไม่ช้าเกินไป แต่ปกติการเรียนปริญญาเราจะเริ่มเรียนที่อายุ 18-19 ใช่ไหมคะ แต่แจ็คเรียนจบมาแล้ว 1 ใบแล้วแหละ แต่แจ็คก็มาเริ่มเรียนใหม่ เริ่มตั้งใจใหม่ แต่แจ็คก็บอกตัวเองว่ามันไม่ได้ช้าหรอก เรายังมีเวลา เรายังมี พลังอยู่ เราก็เลยรีบหน่อย แต่ก็อยากบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าเราจะช้ากว่าคนอื่น ก็ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แล้วแจ็คก็เพิ่งมาสอบได้ตอนอายุ 29 เรียนจบปุ๊บก็สอบได้เลยอย่างเงี้ย ก็บางคนได้เป็นครูตั้งแต่อายุ 22 23 แล้ว แต่แจ็คเป็นคนที่ เนาะ เรียนได้หลายทาง แล้วเป็นเหมือนเป็ดอะ ก็จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง ระหว่างทางการที่แจ็คเดินไปค่ะ แจ็คก็ทำอย่างอื่นผสมปนเปไปด้วย แล้วซึ่งแบบทำให้แจ็ครู้สึกว่าแจ็คมี skill ในการใช้ชีวิตเยอะกว่าคนอื่นด้วย นั่นแหละค่ะ แจ็ครู้สึกว่าแจ็คเป็นคนที่ healthy ปะ เป็นยังไง สุขภาพจิต อยากให้สุขภาพจิตตัวเองดีอะ แจ็คก็จะเป็นคนมองโลกในแง่บวกค่ะ นั่นแหละค่ะ เรามาย้ำตรงที่ว่าการเดินช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลวนะคะ และการเดินเร็วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประสบความสำเร็จเสมอไปค่ะ บางทีถ้าใครมาบอกกับเราว่าต้องทำแบบนี้นะ ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะสำเร็จ เราก็แบบ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวใจฟูเองก่อนนะ แบบนี้ก็ได้นะ แบบมันเป็นสิ่งที่แบบ ใช่ ฉันชอบแบบอย่างเงี้ยจัง <chuckles> ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครเลย เวลาของแต่ละคนมาไม่พร้อมกันค่ะ การเดินช้าๆ ก็เหมือนให้เวลาใจของเราได้พัก ได้คิดทบทวนเรื่องที่ผ่านมา ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดไปค่ะ และที่สำคัญเราจงให้กำลังใจตัวเอง บทเนี่ยมาจากหนังสือโดยเฉพาะแบบว่าเหมือนกับแจ็คอะค่ะ คือแจ็คมาช้าก็จริง แต่ระหว่างที่แจ็คเดินทางมาสู่ที่แจ็คจะทำในสิ่งเนี้ย แจ็คก็แบบคิดทบทวนไตร่ตรองว่ามันดีหรือยัง แจ็คสะสมประสบการณ์การเรียนรู้จากสิ่งก่อนหน้านั้นแล้วมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่แจ็คจะมาเริ่มตรงนี้ อาจจะเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคตในการที่เราจะประกอบอาชีพในอีกข้างหน้าได้เงี้ย เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ช้าไปเลย บางคนเขาเดินมาบอกแจ็คว่า เนี่ยทำไมไม่เชื่อเลยว่าสิ่งที่เคยบอกไปเนี่ย ถ้าทำแบบเนี้ยเธอได้เป็นครูไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่า แต่ก็มีพี่เรานะคะ คือ พี่เป็นคนที่พี่สาวจะเป็นคน support มาก มีพี่คนหนึ่ง support แจ็คมาก เป็นเจเจแจ็ค คือ support แจ็คเลย เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่ อย่างน้อยเรามีประสบการณ์เยอะกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป ไม่ผิดหรอกที่เราจะมาเรียนตรงนี้ช้าไปอะไรเงี้ย เรามีประสบการณ์เยอะกว่าคนอื่นด้วย แล้วคือ <chuckles> มันก็เป็นสิ่งที่ แจ็คก็ยิ้มได้นะ เพราะว่า แจ็คเรียนจบปุ๊บแจ็คก็สอบได้เลยอย่างเงี้ย มันก็คงเป็นจังหวะชีวิตของแจ็คด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแจ็คเรียนจบตั้งแต่อายุ 22 เป็นครูตั้ง เรียนจบตั้งแต่อายุ 22 แจ็คอาจจะ ไม่ได้เป็นครูเอกวิชานี้ก็ได้ แล้ววิชาเอกที่แจ็คเลือกตอนสมัยอายุ 18-19 อาจจะเป็นวิชาเอกที่ยากแล้วการแข่งขันสูง แล้วแจ็คอาจจะไม่ได้อยู่กับเด็กป.1 หรือเด็กประถมก็ได้ค่ะ แล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีความสุขเท่านี้ก็ได้นะคะ ไม่มีประสบการณ์ เรียนรู้เกี่ยวกับภาษา connection การจัดการชีวิตอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ แจ็คเลยรู้สึกว่าไม่ผิดหรอกที่เราจะ มาช้ากว่าคนอื่น แจ็ครู้สึกว่าแจ็คมีประสบการณ์เยอะมาก แล้วนำประสบการณ์ที่แจ็คได้เรียนรู้มาปรับใช้ใน อายุที่เรากำลังจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เติบโต
นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ย ไม่เป็นไร แบบนี้ดีแล้ว ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราก็ไม่ได้นิ่งดูดาย เราพัฒนาตัวเองตลอด เรา ทำงานด้วย เรียนด้วย เรารู้สึกว่าเราไม่สูญเสียอะไรไปกับ การเดินทางในครั้งนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็บอกต่อนะคะว่า ลองเปรียบชีวิตเป็นการเดินทางค่ะ เดินช้าๆ ก็เหมือนการแวะข้างทางค่ะ ดูนกดูไม้ พูดคุยกับผู้คน ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆ อาจจะเป็นข้อความที่หวานหวาน แต่แจ็ครู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตแจ็คแล้วอะ พอดแคสต์เนี้ยตรงกับ ชีวิตแจ็คมากๆเลย บางทีเราอาจจะเจอคนแปลกๆข้างทางก็ได้นะคะ เช่น เจอน้องหมาแอบขโมยขนมเรา เคยไหมอ่ะ ก็จะแบบว่าเจอผู้คนที่แบบทำให้เรายิ้มได้ เจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ขับรถซาเล้ง แล้วพาลูกๆแบบไปเที่ยวหรือไปซื้อของ คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นในแต่ละวันหรือในแต่ละ ช่วงเวลาที่เราออกไปทำงาน เวลานั้นแจ็คอาจจะท้อ แต่แจ็ครู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยทำให้ฉันรู้สึกว่า อยากมีชีวิตต่อ เพราะว่า บนโลกใบเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แบดอย่างเดียว แต่ก็ยังมีสิ่งที่แบบทำให้เราใจฟูได้อีกมากมายค่ะ อาจจะไม่ได้ใจร้ายไปซะทุกอย่างด้วยซ้ำไป นะคะ ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบกับหัวใจของเราค่ะ ว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ถ้าอยากให้บ้านแข็งแรงและอบอุ่น เราต้องค่อยๆซ่อมแซมและตกแต่งทีละนิดนะคะ ทุกๆครั้งที่คุณยิ้มให้ตัวเอง หรือบอกว่าฉันโอเคแล้วนะ นั่นคือการซ่อมแซมใจให้ฟูขึ้นค่ะ และทำให้บ้านหลังนั้นนะคะ เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จหรือความล้มเหลวเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นในแต่ละก้าวค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าชีวิตเดินช้านะคะ ไม่ต้องเครียดเลย เรามาเป็นเพื่อนกันกับแจ็คดูนะคะ วันนี้ก็อยากให้ลองหายใจลึกๆ แล้วหายใจออก 1-2 นาทีนะคะ หรือสัก 10 วิก็ได้ค่ะ แล้วค่อยหายใจออกเบาๆ ลองทำดูนะคะ แจ็คเคยได้ยินพอดแคสต์หนึ่งนะคะ คือแจ็คฟังเยอะมาก เขาก็บอกว่าอย่าลืมหายใจนะ บางทีเราก็เลยละเลยในการหายใจของตัวเองค่ะ เดี๋ยวก็เลยคำนี้ใช้ได้จริง พอเรากลับมาลองหายใจลึกๆแบบเนี้ย รู้สึกว่า อ้าว เรารู้สึกว่ามันสบายใจขึ้น นั่นแหละค่ะ ก็เลยบอกตัวเองว่าอย่าลืมหายใจนะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพอดแคสต์หนึ่ง แจ็คจำไม่ได้ว่าเป็นของใครนะ ที่บอกว่า ให้ลองแบบว่าอย่าลืมหายใจ พอเราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกแล้ว ทำสมาธิสักแป๊บหนึ่ง อยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งแล้ว ก็ค่อยพูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังเดินไปตามจังหวะของตัวเอง และมันโอเคมากๆเลยนะ จำไว้ว่าความสุขไม่ใช่การวิ่งแข่งค่ะ แต่คือการรู้สึกดีกับตัวเองทุกก้าวเดินที่เรากำลังเดินไปข้างหน้านะคะ มาสรุปท้ายให้ใจเราฟูกันนะคะวันนี้ ก่อนจะจบแจ็คอยากชวนทุกคนนะคะ ย้อนคิดและสรุปสิ่งที่แจ็คได้คุยกับทุกคนในวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ว่าทุกคนน่ะมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย เพราะเวลาของเราอ่ะจะมาเอง อันนี้พูดจริงๆ พูดจากใจเลย เพราะว่าถ้าแจ็คจะได้เป็นครู แจ็คควรได้เป็นตั้งแต่ 22 แล้วไหมอ่ะ เรียนจบวิศวะแล้วก็มาต่อครูไหม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นเลย แจ็คก็สู้ฟัน แจ็คสะสมประสบการณ์ ค้นหาว่าเราจะเรียนต่อไปทางครูยังไงตั้งแต่อายุ 20 และตอนนี้ 25 แจ็คก็ได้มาเรียนใหม่ กว่าแจ็คจะเรียนจบก็เพิ่มไป 4 ปี กว่าจะได้สอบใบประกอบ กว่าจะต่างๆนานาค่ะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายจนแจ็คอายุ 29 เข้า 30 นี่แหละ แจ็ค มาสอบ แต่ก็จะบอกว่าสอบครั้งเดียวแล้วผ่านเลย ก็แต่แจ็คก็ค่อนข้างมีพื้นฐานในการอ่านหนังสือเยอะด้วยอะไรด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เราก็สู้ของเรามาตั้งนานนะ เราก็ควรได้รับสิ่งที่เราได้สะสมหรือ ทำศึกษาค้นคว้าหาทางด้านนี้มาโดยตลอด นั่นแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็เหมาะสมแล้ว แล้วจังหวะชีวิตของเรามันก็พร้อมที่จะให้เราได้ ไปประกอบอาชีพนี้แล้วอะค่ะ นั่นแหละ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะเวลาของเราจะมาเองนะคะ การเดินช้าๆไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะคะ แต่เป็นโอกาสให้เราเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัวค่ะ ซึมซับความสุขและเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ เราได้เข้าใจว่าใจของเราก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมคะ ต้องค่อยๆซ่อมแซม ตกแต่งและให้เวลากับตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่ยิ้มให้กับตัวเอง หรือบอกว่าโอเค ฉันโอเคแล้วนะ นั่นคือการสร้างบ้านให้แข็งแรงและอบอุ่นค่ะ อยากให้ชีวิตเหมือนเพลงแต่ละท่อนค่ะ บางท่อนเร็ว บางท่อนช้า บางท่อนเงียบ ทุกท่อนมีความสวยงามในแบบของมันเองค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้สึกดีกับทุกก้าวที่เราเดินไปนะคะ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว หรือสะดุดหรือร้องไห้ ทุกก้าวเดินคือของขวัญที่ทำให้เรารู้สึกดีและใจเราฟู แล้วก็ฮีลใจและเป็นกำลังใจให้ตัวเองในทุกก้าวเดินนะคะ แจ็คอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าความสุขไม่ใช่การวิ่งค่ะ แต่คือการยิ้มให้ตัวเองและยอมรับว่าตัวเองกำลังทำสิ่งนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าลืมโอบกอดตัวเองด้วยท่าผีเสื้อ จากที่แจ็คได้บอก EP ที่ 6 ไว้นะคะ ลองดูนะคะ แล้วตบบ่าเบาๆว่า โอเค วันนี้โอเคไหม เหนื่อยก็พักนะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณหนังสือทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ ของผู้เขียนวินนี่ค่ะ เป็นหนังสือเล่มโปรดของแจ็คนะคะ แจ็คจะหยิบมาอ่านในวันที่ท้อหรือวันที่แจ็ค โอเค อยากเติมกำลังใจให้ตัวเองหรืออยากนำมาทำ เป็นบทความพอดแคสต์เล็กๆน้อยๆในวิดีโอของแจ็ค แจ็คก็จะ นำบทความในหนังสือมา แชร์ให้ทุกๆคนฟังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณ ใครนะที่เข้ามาฟังแจ็คจนถึง แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับแจ็คจนถึงท้าย EP นี้นะคะ ท้ายคลิปนี้แล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้นะคะ แล้วไว้เจอกับแจ็คใหม่ EP หน้าเนาะ ว่าแจ็คจะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาทำอะไร ให้รู้สึก ว่าตัวเองได้ใจฟูไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Goodbye นะคะ สวัสดีค่ะ